เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข่าวดีจากรองโฆษกรัฐบาลมาอัปเดตข่าวประกันรายได้ข้าว เตรียมเข้าครม.ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนในรายการรัฐบาลเล่าเรื่องนะคะ
เรื่องของประกันรายได้ข้าวปีที่สี่นะคะ ประชาชนถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะเข้าครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกก็ได้หารือกับรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะนำโครงการประกันรายได้ข้าวรอบปี หกห้าหกหก เข้าสู่ครม.คิดว่าวันอังคารนี้ล่ะค่ะก็จะได้เข้าสู่การพิจารณา หลักเกณฑ์ในการจ่ายก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับสามปีที่ผ่านมาซึ่งจะครอบคลุมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนค่ะ นอกจากโครงการประกันรายได้แล้วก็จะมีการพิจารณามาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวที่จ่ายให้ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เหมือนปีก่อนด้วยนะคะ ก็รอติดตามข่าวดีในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ